มาแล้วจ้าทุกคนหนังสือฝึกพูดภาษาพม่าที่ใครหลายๆคนอยากพูดพม่าได้แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีแนะนำเป็นเล่มนี้เลยโดยเราจะฝึกตาม สี่สิบห้า สถานการณ์ที่คนพม่าเขาใช้กันจริงๆด้านในจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยค่ะเนื้อหาก็จะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานไล่ลงมาเรื่อยๆเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะยังเพิ่มระดับความเข้มข้นขึ้นไปอีกให้เหมาะกับคนที่กำลังจะไปเที่ยวหรือไปทำงานที่นั่นบอกเลยว่าพกเล่มนี้เอาตัวรอดได้เลยค่ะพอเข้ามาด้านในจะพบกับสีสันสวยชวนอ่านใครที่กำลังมีปัญหาว่าฉันไม่มีพื้นฐานจะอ่านได้ไหมนะลองฝึกตามหนังสือเล่มนี้ก่อนค่ะเห็นไหมคะเขาสอนเราว่าคุณชื่ออะไรพูดยังไงเวลาตอบตอบยังไงตอบตามนี้ได้เลยเนื้อหาเนี่ยจะถูกร้อยเรียงคิดมาอย่างเป็นระบบแล้วค่ะให้เหมาะกับคนไทยฝึกตามได้แบบไม่ยากอย่างหัวข้อนี้ข้อมูลส่วนตัวเราก็จะสอนตั้งแต่การถามอายุถามยังไงตอบยังไงทุกคนจะเห็นว่ามีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมก็จะสอนตัวเลขต่อเลยค่ะตั้งแต่เลขหนึ่งไล่ลงมาจนถึงเลขสามสิบเพื่อทุกคนให้เห็นภาพว่าจะต้องตอบยังไงเวลาตอบตัวเลขหลังจากนี้ก็ไม่ยากแล้วค่ะสไตล์ของหนังสือเล่มนี้จะเริ่มตั้งแต่การสอนวิธีการถามเมื่อทุกคนรู้แล้วถามยังไงก็จะสอนทุกคนตอบด้วยแยกสีอย่างชัดเจนเลยถามตอบตามสถานการณ์จริงหลังจากสอนสถานการณ์แล้วจะสอนคำศัพท์ต่ออีกแต่ถ้าใครอยากเน้นคำศัพท์เป็นพิเศษแนะนำน้องเล่มฟ้าเล่มนี้เลยค่ะแบบจุกๆเล่มนี้นะคะบอกเลยว่าใช้เวลาทำนานมากๆเพราะอยากช่วยให้คนไทยเข้าใจง่ายๆเรียนรู้ได้ด้วยตนเองจริงๆอย่างประโยคนี้วันนี้วันอะไรจะใส่สีม่วงที่วันนี้เราก็หาตำแหน่งสีม่วงนะคะเราจะรู้ว่าวันนี้ออกเสียงว่าดีเน่ดูตามสีได้เลยขวามือพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้ใส่สีเขียวดูที่คำอ่านค่ะออกเสียงว่ามเนตเพียนแล้วถ้าใครอยากฝึกภาษาพม่าก็ดูตามสีได้เลยค่ะใครที่กำลังตั้งเป้าหมายว่าต่อจากนี้ฉันจะต้องพูดภาษาพม่าให้ได้บอกเลยว่าเล่มนี้จะเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านฝึกพูดได้อย่างมีทิศทางค่ะใครที่สนใจสามารถทักไลน์แอดหรือแอด คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยค่ะ